สวัสดีครับท่านผู้ชมพบผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูการกินข้าวของคนต่างจังหวัด ซึ่งทำบุญทำทานอะไรเสร็จก็มีการรวมกันกินข้าวที่ศาลาวัดนี่ท่านผู้ชมดูความอบอุ่นของคนบ้านนอกเราคือหรือคนต่างจังหวัดที่ทำบุญร่วมกันแล้วก็มานั่งกินข้าวรวมกันแบบนี้ดูมีความสุขดีครับ นี่คือเป็นประเพณีของคนต่างจังหวัดนะฮะที่มานั่งกินข้าวกินปลารวมกันแล้วมีความสุขดีครับ บางคนก็กินไม่หมดก็เอากลับบ้านครับ ถ้าเอาไว้ก็ทิ้งเปล่าๆกับข้าวกับปลาเยอะแยะเลย เลือกกินได้ตามสบาย กับข้าวกับปลาขนมข้าวต้มมีเยอะแยะ อยากจะกินอะไรก็ตามสบายเลย แกงฟัก แกงไก่ใส่ฟัก แกงไก่ใส่ฟักนี่ครับของคนเฒ่าคนแก่บ้านนอกเรา ครับดูการกิน
ก็เป็นขนมนั่นดอกไก่นั่น
บางคนก็อิ่มแล้วก็เก็บข้าวเก็บของช่วยกันเอาไปลงไปล้างนะก็มีหลายกลุ่มอะดูฮะที่กินเสร็จแล้วก็ก็ไปเก็บของเก็บชาม เก็บถ้วยไปล้างช่วยกันล้างนี่ครับคือบ้านนอกของเรา ซึ่งช่วยกันคนละไม้คนละมือในกรุงเทพคงคงไม่เห็นน่ะแต่ในกรุงเทพบ้านเราเอ้ยบ้านนอกบ้านเราจะเป็นแบบนี้ครับการกินข้าวกินปลา
จางนี่เขา
เนี่ย
เอาใจลงไปที่เดียวให้มันโหล
หน่อไม้ใส่ไก่ ผัดหน่อไม้ใส่ไก่นะ
อ๋อนี่กิน กินเล่น แกงก็เอาร่วมกัน
ผัดหน่อไม้ใส่ไก่
แกงหน่อไม้
อันนี้ก็หยวกกล้วยใส่ไก่
เอายืนนี่หนังนั่งลง
ครับนี่คุณภรรยาผมกำลังกินฟัก ฟักใส่ไก่ร่อยอย่างหู้แซ่บหลายคุณยายกิน
มันคนละอย่างเลย
อะไร เขาเรียกอะไร
อย่างกับหน่อไม้
อันนี้คืออะไร
อันนี้มกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
อืม
อันนี้นู่นนะ
อันนี้คั่วหน่อไม้
ผัด ผัดหน่อไม้ ผัดไม้ใส่ไก่
อืม
อาหารการกินที่วัดของเรามีเยอะแยะ ประเพณีบ้านนอกเราก็อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับทำบุญทำทานเสร็จก็นั่งรวมกลุ่มกินข้าวกัน สังเกตดูก็จะมีแต่คุณยายคุณย่าของเราเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านมาทำบุญร่วมกันครับเนี่ยเห็นแล้วก็อบอุ่นดีครับการกินข้าวกินปลารวมกลุ่มกัน มันเป็นวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดที่มาทำบุญที่วัด ซึ่งปกติในในกรุงเทพเราก็มันจะไม่ค่อยมีนะการไปทำบุญที่วัดแล้วก็มานั่งรวมกลุ่มกินข้าวกันอย่างเงี้ยคงจะไม่มีอ่ะหรืออาจจะมีหรือผมอาจจะไม่เจอแต่ส่วนใหญ่ว่าผมไม่ไม่ไม่ค่อยมีอ่ะแต่บ้านนอกเรามีครับมีทุกวัดเลยฮะเนี่ยอย่างเงี้ยกินกันอย่างเงี้ยแต่คนเฒ่าคนแก่ก็กินข้าวกินข้าวกันก็อร่อยดีเนี่ยกินหมดไปเป็นชามๆอ่ะอืมอ่า เอ้ยมันจะเป็นอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันก็ไปมันก็ไปรวมกันอยู่ในท้องอยู่ดีฮะ <laughs> เออ แซ่บเนี่ย เดี๋ยวทีนี้เขาเก็บเอาไปล้าง คลิปนี้สั้นๆก็ให้ดูการ กินข้าวกินปลาของคนบ้านนอกเราเนี่ยคนต่างจังหวัด เดี๋ยวดูกินเสร็จเขาก็เอาไปล้าง เดี๋ยวตามไปดูที่ในครัว นะครับท่านผู้ชมครับพอพอเขากินข้าวกินปลาเสร็จเขาก็จะเก็บถ้วยชามไปช่วยกันล้างที่นี่นี่คือโรงครัวนะ บ้านนอกเราก็ขยันขันแข็งเนี่ย ถ้วยชามที่กินเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ ดูครับกำลังช่วยกันล้างอยู่ฮะ ผมช่วยกันล้างอยู่ <laughs> นี่คือชุมชนบ้านเราฮะ ช่วยกันกินแล้วก็ช่วยกันล้าง นี่คือเบื้องหลัง <laughs> นี่ครับ วิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่คืองานวัดนะ ช่วยกันกินช่วยกันล้างชาม นี่คือ เบื้องหลังครับทำเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ขยันขันแข็ง แม่บ้านเป็นคนทำแล้วก็เป็นคนล้าง ทำกับข้าวเองล้างเอง คลิปนี้สั้นๆ ให้ดูวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเราครับท่านผู้ชมครับ ขอโทษ ถ้วยชาม แผนกล้างก็แผนกเก็บล้างก็ล้างไปเก็บก็เก็บไป <laughs> นี่ครับ พอล้างเสร็จนี่คือแผนกเก็บครับก็มาคว่ำให้เพื่อให้มันแห้ง ครับ มีแต่คุณป้าคุณยายเราอะ ล้างเสร็จก็มาคว่ำเพื่อให้จานมันแห้งแล้วเก็บ ครับแล้วก็เก็บเข้าโกดังต่อไปเพื่องานหน้า นะฮะ เรียบร้อย ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาคว่ำแบบนี้ เนี่ยครับนี่คือบ้านนานวล อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดงานบุญงานกุศลก็อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมของวิถีของคนบ้านนอกเราหรือคนต่างจังหวัด คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ